Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านท่ามะไฟ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลป่ามะคาบ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางศรีไพศรีรวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองถ้ำ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ามะไฟ นางสาวต้องตาบุญแสง ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นอนุบาลสองและสาม นางสาวพัชรีชาวพิจิตร ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง นางสาวเฟื่องระดาศรีดี ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสี่ นางสาววรัญญาทองเรือง ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นายณัชพล ครุฑสุวรรณ ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวสุดารัตน์คันทัพ ธุรการโรงเรียนบ้านท่ามะไฟ เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุครบทั้งสามระยะ และดำเนินการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ระบบไฟฟ้าและอาคารได้รับการตรวจสอบและบำรุงรักษา มีการดูแลโภชนาการ น้ำดื่มสะอาด และสุขภาวะอย่างใกล้ชิด เรามีเครือข่ายความร่วมมือกับตำรวจ สาธารณสุข และชุมชนในการเฝ้าระวังความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด หลักสูตรสถานศึกษาและแผนการเรียนรู้ได้รับการปรับปรุงให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการใช้ ดี แอล ที วี และเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียน เราประเมินผลตามหลักสูตร และส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ อ่าน เขียน และคำนวณ มีการขับเคลื่อน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต พร้อมพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามแนวพหุปัญญา ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ด้านศิลปะ กีฬา และวัฒนธรรม พร้อมสร้างจิตสำนึกรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
คำแรกก่อนคำว่ากาพยัญชนะต้นตัวแรกคือกอไก่ผสมด้วย
โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างรอบด้าน ครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มพิเศษ มีระบบแนะแนวแบบองค์รวม มีกิจกรรมแนะแนวรายคาบ ส่งเสริมทักษะชีวิตและวิชาการ รวมถึงอาชีพในอนาคต มีครูเพศวิถีศึกษา และกิจกรรมพัฒนาศักยภาพการใช้ภาษาอังกฤษและทักษะชีวิตตามเพศวัย แผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนได้ปรับให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและสพฐ แผนปฏิบัติการประจำปีและการใช้งบประมาณ มีความโปร่งใสและสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ คณะครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านวิชาการ ภาษา และเทคโนโลยี ทุกคนมีแผนพัฒนารายบุคคล ไอ ดี Plan อย่างชัดเจน โรงเรียนดำเนินการนิเทศภายใน และจัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี พร้อมความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก เราเชื่อมั่นในพลังของชุมชน มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก เพื่อร่วมกันสร้างคุณภาพและความปลอดภัยให้กับนักเรียนของเรา และเพื่อให้เห็นภาพการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านท่ามะไฟในรอบปีที่ผ่านมา ขอนำเสนอภาพกิจกรรมสำคัญบางส่วน ที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของครู บุคลากร และนักเรียน เราส่งเสริมสมรรถนะผ่านกีฬา และกิจกรรมสร้างสุขภาพ เพื่อเสริมสร้างทักษะด้านการคิดคำนวณ โรงเรียนบ้านท่ามะไฟ ได้จัดกิจกรรมจินตคณิต ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกสมาธิ ความจำ และการคิดเลขในใจอย่างเป็นระบบ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุก และช่วยเสริมสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านท่ามะไฟ ได้ดำเนินกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย ได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์จากประสบการณ์ตรง ผ่านการสังเกต ทดลอง และตั้งคำถามด้วยตนเอง โดยกิจกรรมออกแบบให้เหมาะสมกับวัย ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ และการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างนิสัยรักวิทยาศาสตร์ และการเรียนรู้ตลอดชีวิต โรงเรียนบ้านท่ามะไฟ จัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว เช่น มะนาวและแก้วมังกร โดยบูรณาการเข้ากับการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปะ และคุณธรรม กิจกรรมนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกความรับผิดชอบ การวางแผน และการดูแลเอาใจใส่ พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านท่ามะไฟ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์จริง ฝึกคิด สังเกต และเข้าใจโลกกว้างรอบตัว ปีที่ผ่านมา เราได้พานักเรียนไปศึกษาที่แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ห้า แห่ง วัดท่าหลวง วัดสำคัญประจำจังหวัดพิจิตร ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และศรัทธา นักเรียนได้สักการะหลวงพ่อเพชร เรียนรู้ประวัติพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และชมสถาปัตยกรรมงดงาม ช่วยปลูกฝังศีลธรรม และจิตวิญญาณไทยให้กับนักเรียนทุกคน วัดเขาลูกช้าง กิจกรรมที่นี่เน้นคุณธรรม จริยธรรม และจิตสาธารณะ นักเรียนได้ไหว้พระ ฝึกสมาธิ และเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนรอบวัด รวมถึงฝึกความอดทนผ่านการเดินขึ้นเขาลูกช้าง อุทยานเมืองเก่า นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โบราณสถาน และวัฒนธรรมท้องถิ่น เชื่อมโยงกับวิชาสังคมศึกษา และเสริมสร้างความภาคภูมิใจในบ้านเกิด บึงสีไฟ แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ใจกลางเมืองพิจิตร นักเรียนได้เรียนรู้ระบบนิเวศ สัตว์น้ำ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นกิจกรรมที่ช่วยปลูกฝังความรักธรรมชาติ และจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรท้องถิ่น บ้านดงโฮจิมินห์ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ระหว่างประเทศ นักเรียนได้สัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเวียดนามอพยพในอดีต เป็นบทเรียนเรื่องสันติภาพ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพซึ่งกันและกัน หนึ่งในกิจกรรมสำคัญของวันมาฆบูชา คือ การเวียนเทียน โรงเรียนบ้านท่ามะไฟ ได้นำนักเรียนและครู ร่วมกันเวียนเทียนรอบโบสถ์วัดท่ามะไฟ เพื่อระลึกถึงพระคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ โดยนักเรียนได้ถือดอกไม้ธูปเทียน เดินอย่างสำรวมและสงบ เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความศรัทธา และความตั้งใจ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความเข้มแข็ง อดทน มีระเบียบวินัย และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ โรงเรียนบ้านท่ามะไฟ ได้เข้าร่วมกิจกรรม เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี โดยนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ทั้งการอยู่ร่วมกัน การทำกิจกรรมฐาน และการฝึกความมีวินัยในตนเอง จากความมุ่งมั่นของโรงเรียนในการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ คุณลักษณะ และทักษะชีวิต ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนของเราพร้อมก้าวสู่การประเมินคุณภาพภายนอก เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาเด็กไทยให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านท่ามะไฟ